ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
เป็นไงคะในที่สุดเราก็จะแบบได้เปิดกล้องแล้วมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมไม่มากเพราะว่าทางทีมแล้วก็ทางนักแสดงค่อนข้างเตรียมตัวกันแบบ เขาเรียกว่าคึกค่อนข้างเต็มที่กันมากๆครับผมก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
อ๋อมันไม่ตื่นเต้นเลยนะคะแล้ว พี่ผู้แบบ
เออเอาแล้วพี่ตื่นเต้นหรือเปล่า
พี่ไม่ตื่นเต้นเลย
พี่ตื่นเต้นแต่พี่สั่น
ตัวสั่น ใช่ครับคือตอนที่นั่งสวดอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ เรารอเวลานี้มาแบบนานมากๆเป็นปีๆเลย แล้วเรารู้สึกว่า วันนี้มันก็มาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าเออมันดีใจมากๆที่แบบ จะได้เล่นกับน้องจะได้แบบ ได้ทำการแสดงให้เรารัก แล้วก็สร้างผลงานที่ดีกับทุกๆคนด้วยครับใช่
ใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แบบแต่ละคนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหม
ถ้าใน part ของน้องไปฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับผม
เออ
เพื่อ scene แบบ อย่างนั้นแหละที่ทุกคนอาจจะคาดหวังไม่รู้หรือเปล่าแต่ว่าน้องจะเต็มที่กินโปรตีนให้ถึงกินข้าวให้ครบ3 มื้อครับผม
ก็แต่ว่าเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่
จริงใช่ไหมครับขอบคุณนะครับสาธุ
แล้วเขาน่ารักขึ้นนะสำหรับผมนะเขาดูขาวขึ้นอะไรออร่าขึ้นเยอะเลยตั้งแต่วันแรก
อ๋อแล้วพี่ฟุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม
ค้ำขึ้นเลยใช่
พี่ฟุกต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือ หนึ่งคือเราเริ่มกันเวิร์กช็อปแล้วช่วงเนี้ยครับแล้วก็มีการเรียนการแสดงกันว่า เวลาเหมือนพอเราถ่าย teaser ไปปีกว่าเนี่ยแล้วพอเราหายไปเลยอ่ะมันเหมือนลืม ว่าเราต้องเล่นแบบไหนแล้วตัวละครเราอ่ะบางทีเราอาจจะลืมเรื่องของ ประวัติตัวละครอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งจูนกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตาเราก็ต้องดูแลให้ดีแล้วก็หุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกอย่างมันพร้อมไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงแต่ว่าให้พร้อมแบบทุกๆด้านเลยครับใช่
พอกลับไปเวิร์กช็อปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งวัน
โอ้ยผมมีความสุขมากๆนะผมรู้สึกว่ามันดูง่ายขึ้นเยอะเลยมันดูจากวันแรกที่เรา จะกอดแบบจะกอดปุ๊บ
สะกดกันไม่ได้
ก็ไม่ร้อย จะคุยกันก็ไม่ร้อยจะมองหน้ากันใกล้ๆก็ไม่100%อะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เรารู้สึกว่า พอได้มีโอกาสมาเวิร์กช็อปอีกรอบนึง เราเปิดใจกันเยอะมากๆแล้วเราก็กล้าที่จะเล่นด้วยกันกระโจนเข้าไปใส่ด้วยกันในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
คำเหนือเป็นไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับเหนือก็รู้สึก open กับพี่เขามากขึ้นแล้วก็สัมผัสได้ว่าแบบไว้ในการทำงานก็ดีขึ้นแล้วก็พี่เขาก็ดูเปิดรับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ หวังว่าในภายภาคหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะสนิทกันยิ่งขึ้นไปแบบ ด้วยเวลา ระยะเวลาที่นานขึ้นความสนิทเราก็มากขึ้นความสัมพันธ์ก็คงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ระยะเวลา อ่า ใช่
เดี๋ยวก็คงจะมีอะไรอะไรให้ติดตามมากกว่าซีรีส์แน่นอนครับผม
หนึ่งปีที่แบบรู้จักกันมามีอะไรที่เซอร์ไพรส์กันและกัน
ผมว่าถ้าคนรู้จักน้องเหนืออย่างเงี้ยทุกคนจะรักความเป็นแบบ positive thinking กับน้องมากๆคือน้องมีความคิดในแง่บวกน้องอยู่ด้วยแล้วสบายใจน้องเป็นคนที่ไม่ได้เอาแต่ใจเลยแล้วก็เป็นคนที่พยายามรู้ว่าโอเคตรงนี้ฉันไม่เก่งยอมรับ แก้ไขและปรับปรุงผมว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ ต้องขอบคุณเขาแล้วกันที่แบบเลือกผมมาเป็น partner แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าน้องเป็นคนตั้งใจมากๆแล้วก็ เป็นเด็กที่น่ารักคนนึงแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความน่ารักของน้องเป็นยังไงใช่ครับ
ครับผมในทางกลับกันอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณเหมือนกันที่พี่เขาได้เข้ามาเป็น partner ในครั้งนี้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างมีประสบการณ์ ในหลาย ๆ ด้านมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขา นำเอาประสบการณ์นั้นอะมาสอนเราโดยที่ไม่ได้มีอีโก้ไม่ได้มีทิฐิอะไรเงี้ยเขาสอนด้วยความเต็มใจด้วยความเอ็นดูด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ยว่าเราต้องใช้ชีวิตด้วยกันเราต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาเหมือนแบบ ไม่ค่อยมีอีโก้ต่อกันอะไรเงี้ยทำให้ทำงานได้สบายมากขึ้นครับ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวถ้าเปิดกล้องนี่คือถ้าถ่ายนี่น่าจะแบบว่าแบบไหลลื่นเลย
ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง
เออ
ผมว่าทุกอย่างก็คงต้องมีอุปสรรคแต่เรา อยู่ที่ว่าเราแบบเราพร้อมจับมือไปด้วยกันไหมแบบเวลาผ่านอุปสรรคอะไรเงี้ยผมจะบอกน้องเสมอว่า เวลาถ่ายทำเล่นไม่รู้สึก บอกผมได้ผมพร้อมเทคให้ใหม่ตลอด ขอให้แบบเราไปด้วยกันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรอดแล้วผมรู้สึกว่าอันนั้นมันอาจไม่โอเคเท่าไหร่ ดังนั้นก็อยากให้น้องเชื่อใจตัวผมแล้วก็ เชื่อใจตัวเองมากๆว่าเราทำได้อะไรเงี้ยบางทีความกดดันหรือว่าความเป็นนักแสดงใหม่ๆมันทำให้เรารู้สึกว่า กังวลไปหมด แล้วผมก็อยากให้แบบคลายความกังวลมันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับให้เร็วที่สุดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมเชื่อว่าน้องทำได้จริง
ขอบคุณครับ
ไหนแสงเหนือในเราแบบว่าในฐานะน้องใหม่เนี่ยไหนอ้อนแบบเรามามีในซีให้มาแบบคอยเป็นกำลังใจให้เราในซีรีส์นี้หน่อย
สวัสดีครับมามีทุกๆคนก็มาเป็นกำลังใจให้แสงเหนือเยอะนะครับผมแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับผมเป็นแบบว่าวันนี้เราฟักไข่แล้วเดี๋ยวให้แม่ๆมากกไข่แล้วก็มาช่วยๆสอนน้องด้วยนะครับผม
อ่ะพี่ฟู
ๆนะครับผม
อ้อนอ้อนหน่อยสิในฐานะ
พ่อมามีอยากมีมามีไม่ใช่เหรอ
อ้อนเจเจ
เอาเจเจ
เอออยากเป็นเจเจ้เหรอ
แต่นี้ผมเปลี่ยนแล้วเป็นเจเจนะ
โอเคไปเจเจ
อยากกินเจเจ้อ่ะไหนอ้อนเจเจ้สิยังไง
ใช่ เจเจครับเจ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 ที่น่ารักของผมก็ยังไงซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะครับพวกเรากำลังทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงแล้วก็จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดให้เจเจพึงพอใจแล้วก็ happy นะครับหลายๆคนที่รอผมแล้วก็รอน้องเหนือแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านมานานๆอย่างเงี้ยขอโทษด้วยแน่นอนว่าคราวนี้จะไม่ผิดหวังคือถ้าเรามี100อ่ะเราให้1,000เลย
เออ
อีก900อาจจะยืมแม่
<laughs>
<laughs> ใช่ไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับพวกเราจะเต็มที่จริงๆผมกล้าพูดเลยว่า
ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรที่จะต้องทำผมเลือกเรียกแดดก่อน
เออ
ใช่ใช่
ฝากด้วยครับ
อ่ะฝากช่องทางการติดตามที
ครับผมเหมือนเดิมครับผมทุกแอปพลิเคชันทุกช่องทางครับผมชื่อว่า Your Dear Daddy The Series มี S ด้วยนะครับผมแล้วก็เรียกแดสิทานนะครับ
ใช่
ก็ถ้าหาไม่เจอ search ว่าฟลุ๊คภูสินหรือว่าฟลุ๊คแสงเหนือหรือว่าน้องแสงเหนือก็ได้เจอหมดเลยครับผม
ใช่หรือว่าพิมพ์แฮชแท็กเรียกแดดสิทธาหรือว่าแฮชแท็ก your dear daddy ก็ได้ครับ
ใช่ฮะ
คือเดี๋ยวเจอแน่ใช่
เจอแน่มันหาเรื่องเลย
เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับผม
ใกล้แล้วปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ให้ขอบคุณนะครับ ครับ
อินเสิร์ตครับ